สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนี่งานงอกจัดคอนเสิร์ตออนไลน์งงหนักเปลี่ยนบัญชีตลอดเจอถามเลี่ยงภาษีเรียกว่าสุภาษิตความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกต้องยกให้นักร้องลูกทุ่งชื่อดังรัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังจากเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนมีเรื่องให้ต้องปวดหัวเพราะมีผู้ไม่หวังดีตะโกนด่าถึงหน้าบ้านจนเรื่องไปถึงโรงพักและไกล่เกลี่ยกันได้ในที่สุดซึ่งล่าสุดสาวเจนนี่ประกาศผ่านเฟซบุ๊กจัดคอนเสิร์ตออนไลน์เจนนี่ลิลลี่แฟมิลี่สตรีมไลฟ์ในวันที่ 3 กรกฎาคม 2564 หลังจากขอปิดค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเป็นเวลา 6 เดือนเพื่อปรับปรุงและเรียนรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดการทำค่ายเพลงประมาณ 1 ปีพร้อมทั้งเปิดให้โอนเงินได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน 2564 นี้เท่านั้นแต่ก็ไม่วายกลับมีดราม่าอีกแล้วเมื่อมีชาวเน็ตสงสัยว่าบัญชีที่รับโอนเงินเป็นบัญชีชื่อส่วนบุคคลไม่ใช่บัญชีของชื่อของทางค่ายและการรับงานแต่ละครั้งเปลี่ยนบัญชีตลอดอีกทั้งย้อนพูดถึงอดีตตามหลักการแล้วถ้าเด็กในความดูแลไม่มีผู้จัดการส่วนตัวหรือให้กับทางค่ายเป็นฝ่ายรับงานให้อยู่ต้องใช้ชื่อบัญชีของทางค่ายไม่ใช่ชื่อบัญชีของคนอื่นแทนพร้อมตั้งคำถามว่าแบบนี้เป็นการเลี่ยงภาษีหรือเปล่าขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ